จัด lobster ไปเลยสองตัวจุก
ชะนีไป hang out กับเพื่อนมานะคะ แล้วก็คือหิวข้าวมากค่ะ ก็คือแบบสุดเหวี่ยงมากไปกับเพื่อนที่ทำงานแจกไพ่ด้วยกันนะคะ summer เนี่ยคือหลาย
ช่วงซัมเมอร์
ๆ คาสิโนเขาก็จะมี pool ให้เล่นนะคะ ออมก็จะไปแบบเออเปิดห้องเล่นนงเล่นน้ำกันกับเพื่อนส่งเพื่อนสาวอะไรก็ว่ากันบ้านมาก็คือหิวมากนะคะ
กลับไป
สามีซื้อ lobster มาให้จาก Costco ประมาณ สองสาม ตัวนะคะ ก็เลยกะว่าวันนี้จะเอาออกมาทำกินนิด ๆหน่อยๆซื้อมาประมาณ
จริงๆแล้วนาง
ห้าหก ตัวนะคะ แล้วก็เหลือไว้ให้ออม สอง ตัวนะคะ เพื่อที่จะให้ออมเนี่ยทำกับข้าวกินเนาะนางก็รู้ว่าออมชอบซีฟู้ดนั่นแหละคนเห็นชะนีพุงป่องๆแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะที่ฉันยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่เลยค่ะคุณน้าจากเล่นน้ำเสร็จก็คือขับรถกลับบ้านพอดีอะค่ะ
ชุดที่ทุก หลัง
ชุดมันก็แห้งพอดีนะคะ ก็เลยเออกลับมาทำกับข้าวต่อเลยขี้เกียจเปลี่ยนชุดชุดว่ายน้ำชุดนี้แล้วคือพุงป่องมากแม่นะคะ
ใส่
ก็ไม่เป็นไรค่ะโชว์พุงกรุบกรุบกริบกริบ
หลายคนชอบถามนะคะ พี่เมื่อไหร่จะมีลูกคะน้องเมื่อไหร่จะมีลูกถ้าไม่มีลูกเนี่ยเดี๋ยวแก่ไปไม่มีใครเลี้ยงดูนะได้ยินคำนี้แล้วก็แบบเอ๊ะอยู่นะเอ๊ะในใจอะว่าแบบเอ้าเราจะไปสร้างภาระให้เขาตั้งแต่เขาเป็นวิญญาณเลยหรือไงฮะโหถ้าเกิดออมมีลูกออมก็ไม่ได้คาดหวังว่าให้ลูกมาเลี้ยงออมนะคะเพราะออมก็คิดว่าเขาก็คงอยากที่จะมีชีวิตของเขาเขาก็ไม่ได้ขอร้องให้เขามาเกิดเราเป็นคนทำให้เขาเกิดมานะคะฉะนั้นเราก็ต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งที่จะดูแลเขาคนไทยอาจจะคิดว่าถ้ามีลูกมีหลานจะได้มีคนดูแลตอนแก่ออมไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ใครมาดูแลตอนแก่นะเอาจริงๆที่ออมอยากทำงานนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินสะสมไว้
พอ ในอนาคต เด็ก ไง ครอบครัวเขา อีกหนึ่งเหตุผล
retirement ตอนที่เรามีอายุที่แบบทำงานไม่ไหวแล้วออมกับสามีเนี่ยเราก็คิดตรงกันนะคะว่าถ้าเกิดแก่ไปเราคงไม่คาดหวังให้ลูกมาเลี้ยงเราแน่นอนที่อเมริกาพออายุ
ตัวเนาะ เด็กที่
สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเขาก็จะออกไปมีชีวิตของตัวเองนะคะ คือเขาก็จะไม่ได้มาอยู่กับพ่อแม่เนาะคือเขาก็จะมีชีวิตของเขาฉะนั้นออมไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยมาดูแลเราตอนแก่นะคะ
เขาอะ
เราก็ต้องรีบหาเงินแล้วก็เอาเงินนี่แหละมาดูแลตัวเราเองสามีดูแพ็กเกจบ้านพักคนชราไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีจ่ายเดือนละเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ออมเอง anyway
ตอนนี้ก็คือ lobster สุกแล้วนะคะ ก็เอา lobster ใส่จานแล้วไปดูสิตัวอวบๆเลยนะ ทีแรกคือหิวจัดนะคะกะว่าจะจัดไปเลยสองตัวจุกๆ
คะ
คือเอาจริงๆกินตัวหนึ่งก็คืออิ่มมาก